สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ พบกับมนฤดีศรีอีสานอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้นะคะสิมีผลงานเพลงม่วนๆค่ะ ของเอื้อยพิมพา พรศิรินะคะ มาร้องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ กับผลงานเพลงน้ำตาเมียซาอุค่ะ ลองไปฟังกันเบิ่งค่ะ คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน พอรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรับเต็มที่ เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา ก่อนไปละใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เหินฟ้าแล้วทำท่าลืมเมีย เสียใจเด้อกสิแพ้แตกแกล้ง พี่บ่น่ากลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งให้เมียเศร้าเก้าหมอง พ่อแม่น้องฮ้องไล่เมียหนี ซึ่งลูกเขยอัปปีไล่หนีทุกแลงเช้า แก้ไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องในเสียก็เพราะว่าเมียซาอุ สิ่งดีๆที่ทำไม่มีใครรู้ เมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน เรื่องที่ชั่วเพราะผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาแม้นผัวมาในกมล เน่ โอ้ย ม่วนอีหลีนะคะ น้ำตาเมียซาอุค่ะ เคยฟังตั้งแต่น้อยๆค่ะ กับพิมพา พรศิริค่ะ อ่ะ มื้อหน้าสิมาร้องให้ฟังเพลงใหม่ค่ะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อ